มีแค่นั้นแหละจ้าอู้
อืม
มีแค่นั้นแหละ
ไอ้น้องเทาไอ้น้องเทา
นี่ไง
น้องเทาน้องเทา เข้าไปเลย เข้าไปเลยไม่ต้องออกมานะ แม่เธอเขาเรียกใหญ่ แม่กลับมาแล้วน่ะได้ยินเสียงแม่เธอเรียกไหม ไอเธอสี่ตัว ไอเธอสี่ตัว แม่เธอเรียกใหญ่แล้วได้ยินไหม มันตัวเล็กกว่าเขาเลยเนี่ยแต่มันเป็นพี่ ไอ้น้องเทาเลยเป็นพี่ เป็นตัวที่สอง
ไปกินเลย ไม่เอาให้หรอก
เอาแมวไหมอุ๊กกินแมวน้อยไหมลูกเอาไหม ไปหาแม่เลย
มันจะตีตูดไหมเนี่ย
ไปหาแม่เลยหาแม่ไหมไป
เลย
ไปเดี๋ยวคุณครูไปส่งหาแม่นะ